สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK สองร้อย Mark เก้า นั่นเองนะครับเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าเจ้าตัว Mark เก้า อย่างนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเทียบมวยกับรถอริยะบ้านเรานะครับลูกค้าเขาจะเทียบเท่ากับเจ้าตัว SK สองร้อย Mark สิบ บ้านเรานั่นเองนะครับอ่าเทียบเท่ารุ่น สิบ บ้านเราพวก Super X Super M นั่นเองนะครับนี่สองร้อยนะฮะมาใหม่สวยๆสเปคดีด้วยนะเป็นสเปคลายแท็กใหญ่นะครับนี่สเปคใบแท็กใหญ่ขออภัยนะฮะลิ้นพันนะครับเป็นใบแท็กใหญ่แบบนี้นะฮะลงบ่อลงเลนนะฮะสามารถลุยงานได้เลยแล้วก็มีหนำซ้ำตัวนี้นะครับมีลายแย็กหรือว่าลายหัวกระแทกติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ติดลายแย็กหัวแย็กนะฮะแย็กปูนนะฮะใช้งานในไซต์งานก่อสร้างเนี่ยก็สามารถลุยใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่แท็กใหญ่ลายแย็กสเปคจัดเต็มนะฮะบุ้งกีมาเนื้อเต็มนะครับแต่ขอยกหนักนะครับมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเผื่อยกของเล็กน้อยที่หน้างานก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับอ่าบุ้งกีมาเนื้อเต็มแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะช่องเก็บของด้านข้างมีมาครบนะครับตัวนี้นะฮะ นี่เฟรมเฟิร์มสวยนะครับ SK สองร้อยนะครับนี่เดี๋ยวเปิดดูปั๊มให้ดูนะครับ เชฟนี่ แห้งๆนะครับ เนียนๆครับจุดรั่วซึมอะไรก็ไม่ได้มีนะสาย O-ring นะครับแห้งสวยดีมากๆตัวนี้นะครับนี่ นะครับ ด้านหลังสวยตีตาโกเบแบบนี้เลยนะครับกล้องหลังมีเรียบร้อยนะครับ safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับอ่า SK สองร้อยนะครับเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำนิดนึงนะครับ เชฟ นี่นะครับแผงหม้อน้ำกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับสภาพดีมากแล้วก็ตัวสลับ control นะครับมีติดมาให้เรียบร้อยนะตามสไตล์รถขุดรุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะครับก็สามารถหมุนสลับวาล์วนะครับให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับนี่ดีมากๆนะครับอ่าโอเคนะครับไปดูภายในกันหน่อยนะครับ มาลองขับ test ตัวปั๊มกับตัวเดินนะครับ ชึบนี่นะฮะ สภาพภายในนะครับสวยๆแบบนี้เลยหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันเดี๋ยวผมจะลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะครับนี่เป็นรอบต่ำสุดนะครับเดี๋ยวมาลองกันเลยนะฮะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ นะครับนิ่มๆนะครับกดตัวลอยได้สบายๆตัวนี้นะครับ control นิ่มมากนะใช้แค่นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับลูกค้านี่นุ่มๆเลยนะครับอ่าบุ้งกบบุ้งกี่นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ control ครบดีปกตินะครับนี่นะฮะ อ่าพอเขาออกได้ปกติสวิงซ้ายขวาได้ปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ นิ่มๆนะครับบิดตัวนะครับทีละข้างนะครับก็สู้แรงได้ดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้ปั๊มแรงตัวเดินแรงพร้อมใช้งานเลยนะครับโอเคเดี๋ยวถัดไปข้างหลังกันต่อลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขากันต่อนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับมันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว KOBELCO คันนี้นะครับนี่เปิดล้อไว้เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะฮะก็จะเป็นตัว Hino นะฮะ เจ โอ ห้า อี นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะจ๊ะ นี่นะครับภาพเครื่องสวยๆใสๆนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะแห้งสวยดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ฝาเครื่องสวยหลังคาสวยนะฮะ มอเตอร์สวิงนะครับแอร์ control นะครับให้ดูนะครับ นี่นะครับก็แห้งสวยดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOBELCO SK200 Mark เก้า คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่แล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ตอนลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแรงปั๊มเครื่องนะฮะตัวเดินของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านปลายเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ